ยกให้เป็นนะครับอีกหนึ่งหนุ่มมากความสามารถแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับนั่นคือหนุ่มนุ๊กธนดลนะเพราะเขานะครับได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบนะทั้งมีการร้องเพลงเล่นหนังนะครับแล้วก็ยังมีแฟนคลับนะครับกองทัพคนรักนุกเนี่ยคอย
จ้ะ อื มๆ
support อยู่เคียงข้างเสมอนะ
จ้ะ
ล่าสุดนะครับหนุ่มนุกนะครับยังได้ร่ายยาวความในใจถึงตัวเองนะครับคุณผู้ชมอนาคตอีก3ปีข้างหน้านะว่าผ่าน Facebook แล้วคุณผู้ชม
อื
ซึ่งหนุ่มนุกนะครับก็ได้โพสต์นะครับข้อความว่า
มๆๆ
11 กันยายน 2566 จากวันนี้และอีก 3 ปีข้างหน้าคือปี 2569 ธนดล ณ วันนี้เองเป็นเด็กวัย 26 ย่าง 27 ที่สุดจริงๆ ผ่านความจน ผ่านการสู้ และดิ้นรนมาได้จนได้เป็นนักร้องดังใจหวัง และมากกว่านั้นยังมีพี่ๆ FC ที่รักและคอยผลักดันเองโคตรๆเลย และยังผ่านทั้งเรื่องราวทั้งดีและไม่ดีมาเยอะมากๆ เองต้องต้านแรงจากดราม่าทุกๆอย่างทุกๆช่องทาง
อืม
เพราะตั้งแต่ก้าวมาเป็นนักร้องที่มีคนรัก ก็มักจะควบคู่มากับคนที่ชัง บางครั้งก็จะโดนด่าโดนว่าอยู่ตลอดเวลาไม่เคยขาด และตอนนี้คนภายนอกต่างไม่ยอมรับและด่าทอบ้าง ก็ดูถูกเองเยอะมากๆ เลยไม่ว่าจะทำอะไร
อืม
แต่ปีนี้เป็นเหมือนปีทองของเองเลยนะธนดล ไม่ว่าจะทางด้านการเล่นคอนเสิร์ต การทำเพลง หรือแม้กระทั่งการแสดงหนังแสดงละคร เองได้โอกาสจากผู้ใหญ่เยอะมากๆ และได้รางวัลหลากหลายรางวัลเลย เองได้ทำให้คนรู้จักตระกูล #สิริแวว ซึ่งทุกๆคนภูมิใจในตัวเองมากๆเลย โพสต์ข้อความนี้ไว้อีก 3 ปีมันคงแจ้งเตือน ไม่รู้ว่าธนดลในอีก 3 ปีจะเป็นยังไง จะทำงานสายนี้อยู่ไหม จะมีครอบครัวแล้วหรือยัง แต่แค่อยากจะบอกกับตัวของตัวเองว่า เองเก่งนะ ไม่ใช่ธรรมดา วัยรุ่นวัย 26 ปี #นุ๊กธนดลแล้วก็มีรูปอีโมจิเป็นรูปหัวใจนะคุณผู้ชม
อืม
หลังจากที่หนุ่มนุกนะครับก็ได้โพสต์ใช่ไหมก็มีเหล่าแฟนคลับนะก็มาส่งกำลังใจให้หนุ่มนุกกันเป็นจำนวนมากนะ
จ้ะ
แล้วก็ประกาศเลยว่าอีก 3 ปีข้างหน้านะก็จะอยู่แบบว่าเคียงข้างหนุ่มนุกตลอดไปแล้วก็จะคอย support หนุ่มนุกนะ
อืม จ้ะ
เรียกว่าเห็นพลังของแฟนคลับนี่บอกเลยว่าใจชื้นนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเราก็ยังรู้ว่าอีก 3 ปีข้างหน้าหนุ่มนุกก็ต้องเป็นปีทองของเขาแน่นอน ต้องมีละครมีภาพยนตร์มีคอนเสิร์ตนะ ต้องรอติดตามนะแต่เชื่อว่างานปังแน่นอนนะ นี่เลยเห็นมาดเท่ๆแบบนี้ต้องไปดูนะครับ ปราณีตอนนี้ก็เข้าโรงภาพยนตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมไปดูกันได้นะ
เออ อ้ายจะเดตเหรอ
อาจจะเดทไปติดตามความรักอาจจะเด็ดกับน้องปราณีกันได้
Okay.
เออ <laughs> ชอบเวลาที่หันมามองหน้ากันแล้วแบบหือถูกต้องใช่ไหม
เพราะว่าบางคนบอกว่าไปดูมาแล้วใช่ไหมบอกว่าสนุกมาก
อืมๆ เออๆ
ต้องไปดูกันเยอะๆนะคุณผู้ชมอย่างนี้ก็ฝากผลงานของหนุ่มนุกถ้าได้นะ <laughs> นุกถ้าได้หนุ่มนุ๊กธนดลกันได้กับปราณีแล้วก็เดี๋ยวจะมีปัชดา
เออ
อย่างนั้นก็ติดตามกันได้นะครับ
Okay.